หมดปัญหากวนใจพ่อบ้านแม่บ้าน เพราะเศษอาหาร คราบไขมันอุดตัน และกลิ่นไม่พึงประสงค์ เจเรช่างรู้วันนี้เราจะพามารู้จักถังดักไขมัน คืออะไร แล้วจำเป็นต้องมีทุกบ้านไหม พร้อมวิธีเลือกใช้และดูแลรักษา แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่างแรกเรามาดูกันก่อนว่าตัวถังดักไขมันคืออะไร แล้วมีหน้าที่อะไร ถังดักไขมันหรือบ่อดักไขมัน ก็คือถังที่ช่วยในการดักจับไขมัน จากท่อน้ำทิ้งภายในบ้านทั้งหมด เพื่อแยกไขมันออกจากน้ำก่อนปล่อยน้ำทิ้งลงสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะ และช่วยแก้ปัญหาน้ำเสีย ท่อน้ำอุดตันจากไขมัน ถังดักไขมันจำเป็นต้องมีทุกบ้านไหม คำตอบก็คือจำเป็น เพราะน้ำเสียจากครัวจะปนเปื้อนไขมัน ซึ่งเป็นน้ำเสียอินทรีย์ที่บำบัดได้ยาก การย่อยสลายไขมันโดยธรรมชาติต้องใช้เวลานานมาก จึงไม่ควรปล่อยทิ้งออกไปโดยไม่ผ่านถังดักไขมัน หลายคนคิดว่าถังดักไขมันจำเป็นต้องเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่ถึงจะจำเป็นต้องใช้ แต่ความจริงแล้วทุกๆบ้านไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ก็ควรมีไว้ เพราะนอกจากจะดักไขมัน กรองเศษอาหาร ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์จากสิ่งที่หมักหมมแล้ว ยังเป็นการปรับคุณภาพน้ำทิ้งให้ดีขึ้น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมด้วย อีกทั้งมีกฎหมายสาธารณสุขระบุว่าผู้ที่สร้างบ้านใหม่จะต้องมีถังดักไขมัน หากไม่มีจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับการเลือกขนาดถังดักไขมันให้เหมาะสมกับการใช้งาน สามารถเลือกได้จากสมาชิกภายในบ้าน โดย 1-5 คนควรเลือกใช้ขนาด 15 ลิตร 6-10 คน ควรเลือกที่ขนาด 30 ลิตร ถังดักไขมันจะมีด้วยกัน 2 แบบก็คือ แบบตั้งพื้นและแบบฝังดิน สามารถเลือกใช้ตามลักษณะการใช้งาน และความสะดวกของพื้นที่ที่จะติดตั้ง โดยส่วนใหญ่แล้วแบบตั้งพื้นหรือแบบบนดิน จะเหมาะกับการใช้งานที่มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด เช่นห้องพัก คอนโด ทาวน์โฮม หรือร้านอาหาร เนื่องจากจะมีวิธีที่ติดตั้งถังดักไขมันที่ค่อนข้างง่าย และใช้พื้นที่น้อย ส่วนแบบฝังดินเหมาะสำหรับบ้านเดี่ยว หรือที่ที่มีพื้นที่ใช้งานกว้าง เพียงพอในการฝังถังดักไขมันไว้ใต้ดินบริเวณนอกตัวบ้าน วิธีนี้ต้องออกแบบระบบต่อท่อน้ำทิ้งกับซิงค์ในครัว วางแนวท่อ และขุดหลุมฝังถังภายนอกตัวบ้าน การดูแลรักษายากกว่า แต่วิธีนี้จะดูเรียบร้อยกว่าแบบวางบนพื้น สำหรับวิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยาก โดยตักเศษอาหารในตะแกรงไปทิ้งเป็นประจำทุกวัน หรืออย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง ควรตักไขมันที่ลอยอยู่ในน้ำออกทุกอาทิตย์ และล้างถังดักไขมันปีละ 2 ครั้ง หรือทุกๆ 6 เดือน เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานที่ดี พร้อมช่วยลดกลิ่นเหม็นจากการเน่าเสียสะสมไปด้วยในตัว ตัวถังดักไขมันที่เราใช้ถ่าย เป็นถังดักไขมัน wave รุ่นคิด ขนาด 15 ลิตร ตัวนี้โครงสร้างถังแข็งแรง เขาเคลมว่าเหยียบยังไงก็ไม่แตก ฝาและตัวถังผลิตจากวัสดุพิเศษ มีความเหนียวและทนทานสูง ใช้งานไปได้ยาวนาน ติดตั้งได้ทั้งใต้ซิงค์หรือจะฝังใต้ดินก็ได้ ทำความสะอาดง่าย สามารถถอดล้างด้วยตัวเองได้ทุกชิ้น ขนาดเล็ก ประหยัดพื้นที่ ตัวนี้รับประกันยาวนานถึง 3 ปี ใช้งานได้อย่างมั่นใจเต็มที่ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Jarerat ด้วยนะคะ